วันนี้เราจะมาอัปเดตผักสวนครัวของเรานะคะ อันนี้ก็คือเป็นคะน้ากินใบกับกวางตุ้ง แล้วก็เป็นผักสะระแหน่ มะระ เอ้ยไม่ใช่ กะเพราแดงรุ่นใหม่ อันนี้เป็นผักบุ้ง ตะไคร้ อันนี้เป็นพวกผักคะน้าผักสลัดที่โรยไว้เริ่มขึ้น ตำลึง อันนี้ใบพลูเก็บขายไปแล้ว แล้วก็อันนี้คือบัวจิ๋ว บัวญี่ปุ่นจิ๋วค่ะ บัวญี่ปุ่น อันนี้เป็นมัน เบนิฮารุกะรุ่นใหม่ที่ปลูกใหม่ อันนี้เป็นต้นองุ่น องุ่น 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 องุ่นนี่ แล้วก็เป็นผัก เล็กๆขึ้นช่ายกำลังงอก อันนี้เป็น อะไรนะ ทับทิมแคะ กำลังงามเลย แล้วก็ไปทางนู่นอีก อันนี้เป็นชมนาทกำลังเลื้อย ชมนาทช่วงพักผ่อนกำลังเลื้อย อันนี้เป็นใบหม่อนที่เก็บทำชาไปแล้ว นี่คือต้นองุ่นค่ะ องุ่น ฟึบขึ้นไปอยู่บนหลังคานู่น องุ่น นี่คือองุ่นนะคะ ต้นองุ่นค่ะ ร้อนมากก็เลยไม่ได้ปลูกอะไรกันมากนะคะ เดือนนี้ ปีนี้ ร้อนมากไป แล้วก็ไปสวนจตุจักรไม่ได้ เราก็เลยไม่ได้ปลูกดอกไม้เยอะแยะ ก็เลยปลูกแค่พอกิน อันนี้เป็นว่านแสงอาทิตย์ตุ๊กตาน้อยน่ารัก อันนี้ก็เป็นพวกผักปังที่เด็ดขายไปเด็ดแจกไปบ้างแล้ว ผักปังค่ะแตกยอดใหม่นะคะ อันนี้เป็นกะเพราขาว แล้วก็อันนี้เป็นแมงลักเพิ่งปลูก นี่ก็เป็นกะเพรา อันนี้เป็นพวกอะไรน่าใส่อ่อมอะ ผักชีลาว นี่ก็เป็นลูกยอ ลูกยอ ยอ ปีนี้ไม่ค่อยมีเยอะ อันนี้คือพวกกินกับลาบ นี่โหระพา อันนี้ก็จะเป็นมะระ มะระรุ่นใหม่ที่กำลังไต่ขึ้นไป มะระรุ่นใหม่ค่ะ